บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมครับ นี่ลูกสาวข่อย
ค่ะ
คิ้วเป็นคิ้วตาเป็นตาวันเถอะ
ไปค่ะพ่อ
โอ้ยเหมือนไปตลับ
ยังค่ะ
ยังอยู่ <laughs>
เจอกันนะ
มื้อนี้ฟังอีพ่อไล่บ่มื้อนี้
ค่ะพ่อ
ฟังพ่อไล่บ่มื้อนี้
มื้อนี้อั่น อั่น มื้อนี้บ่ได้ฟังเลยค่ะพ่อ มื้อนี้อั่นฟ้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างค่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันนะคะพ่อ
จ้า
ไปค่ะ
จะนี่เพลงผู้ใดเนี่ย
เพลงให้พ่อโจค่ะ
ฮะเพลงไผ
เพลงพ่อโจ
เพลงพ่อโจ อันนี้แดนเซอร์ที่เฒ่าที่สุดพี่น้อง อ้าว <laughs> กับน้องหญิงจ้ะจะขึ้นห้านขึ้นเวทีเลย ส่งมอบความสุขกันต่อ มอบหน้าที่ให้กับศิลปินผู้นำทีมเจ้าของงานเพลงมหาชนหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวสิบกว่าล้านวิวถึง YouTube ร้อยล้านวิวถึง TikTok กับงานเพลงจบแบบเท่ๆส่งผลต่อถึงซิงเกิลที่สองหนึ่งวันหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวกับจบแบบเท่ ขอรอยยิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหนุ่มมาดโก้โจ ยมนินทร์ เอา เดี๋ยวเขาติดตามติดเบิ้งท้องแหล่พี่น้อง แล้วก็ทีมงานศิลปิน น้องๆแดนเซอร์ ฟังทางนี้ผู้ชาย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณทางเพจตอนนี้หมื่นคนติดตามแล้ว
ปา
หมื่นแตกแล้วค่ะ <laughs>
ลาเขาก็ตอนไหนสี่พันหาบ่
นี่เพจ
ไปเรื่อยๆฝากน้ำเนนะครับวัดศิวดลลำเพลิน
ฝากเพจฝากเพจ เดี๋ยวฝากพระเอก
Official ครับฝากเพจน้ำเน
อ่า ครับ
อันตัวเลขก็จะอยู่ในเพจนั่นละ
<laughs> ได้ไปก่อนได้ไปก่อน
ได้แล้ว
ได้แล้วเห็นปะไม่จะน้อยนะ
ไป ไปเบิ่งในเพจ
ไม่จะน้อยไม่จะน้อยโอ้ย
ไปเบิ่งในเพจ
ต้องไปเบิ่งในเพจพระเอกวัด
ต้องไปเบิ่งในเพจ เบิ่งในเพจเบิ่งใน
ฮะ
YouTube
ไล่คลิปไปเลย
โอเตียว ตัวดีอยู่นี่ตัวดี ตัวดีเพิ่งจุดวันนี้
เหรอ
เมียน
ขอให้โชคดี
ครับ
ครับขอบคุณครับพระเอกวัดศิวดล หมื่นเพิ่งแตกเดี๋ยวนี้ใหม่ๆหมาด
รอเฮ็ดได้สิหมื่นแตกน้ำเพลิน
ว่าเท่าใดแล้ว
ได้สี่พันห้า
เฮ็ดจักมื้อแล้ว
เพิ่งเฮ็ดบ้างใดๆเนี่ย
เออก็ได้ไว้อยู่เดะล่ะ
เออธรรมดาละ
ได้ไว้
เดี๋ยวไล่น้ำกล
ค่าเดียว
แต่ก็นัดพี่น้องว่าถ้าถ้าเพจได้ห้าหมื่นถ้า YouTube ได้สองแสนจะตัดเสื้อเพิ่มอีกหนึ่งพันตัว
โอ้
นี่
ใกล้นะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
นัดกับพี่น้องไว้
อะไรก็พอ
ว่านัดกับพี่น้องตอนนี้คือแสนแสนมันแตกไปแล้ว ถ้าเพจเอ่อถ้า YouTube ได้สองแสนแล้วเพจได้ห้าหมื่นจะตัดเสื้อเพิ่มอีกหนึ่งพันตัวแจกให้กับพี่น้อง
ได้เดียว
ฝากช่องพระเอกต้นน้ำแม่เด้อยงยุทธเว้นวรรคลำเพลิน Official ครับมันเป็นเพจ
ตอนนี้เพจตอนนี้
ตอนนี้เพจหนึ่งหมื่นแตกแล้ว เพจหมื่นแตก
อ่ะโอเค ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมยังพันคนอยู่ ฝากได้เด้อพี่น้อง
ฝากของต้น
ฝากแน่ครับ
อันนี้ก็ฝากพระเอกต้นคือกันพี่น้องครับ ยงยุทธเว้นวรรคลำเพลิน Official ฝากไป เดี๋ยวนัดพี่น้องไว้ สองแสนคนติดตามทาง YouTube แล้วก็ห้าหมื่นคนติดตามทางเพจตัดเสื้อแจกพี่น้อง หนึ่งพันตัว
โอ้ เสื้อแจกเสื้อครับพี่น้อง
ตอนนี้แจกไปแล้วสองร้อย เดี๋ยวเขาขึ้นไปเบิ่งทางเทิงครับ ผู้ใดมาเคยได้คิวบ้าคิว อุ้ยคือรอแต่ว่า ปาดคิวไปคิวมีหอดหนวด
เอาว่าแม่นแม่นเลยสิ
ฮะ
พอเจ้าว่าไป
โอ้ย
ฮะ
คือเฮ็ดหน้าในถาวรดีแต่ว่าอีพอข่อยไหม
อมตะ
มือนไปใส่มือนเนี่ยไปใส่มือน
อุดรมามือ
มีรายการวะ
รายการก็ไปทั้งพุ่นละทั้งไอ้ อ่าโซ่
เออคือได้ยินข่าวว่าหมานอยู่เมื่อวานเนี่ย วันเมื่อก่อนคือว่าได้ คือว่าได้หอดที่หอดอึงบนคือว่าได้ไปน้ำ
บ่ได้
เมื่อวานเนี่ยเนาะเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานดูหนาโจไป คือว่าได้ไปน้ำ
ของเจ้าของตายไปเอาของผู้อื่นมาแก้
เนี่ย
ของสีเบิกฟ้าแก้
ได้ได้ไปเนี่ย
ได้ขึ้นเนี่ย
โอ้
ขาดขาดอยู่กับอะไรดอก
ไปเขาขึ้นห้าง
หาว่านี่ล่ะ
ได้แหละพี่น้องผู้ขายแกงอยู่สอง สองคนสามคน นี่ชั่วโมงได้แล้ววะที่นี่ พูดล่ะ <laughs> มันที่ฝากแต่สองมันซ้ำกันกับแม่มันล่ะ
นั่น
จูบแบบเท่ๆอย่าออกรันเวย์อย่าทำสอง ยินดีน้ำน้อง
ไป
กับเขา มือเจ้า
แท้ๆเป็นรถเมล์แต่เสร็จไม่เป็นรถสิบล้อ
เอาเศร้า ผูกแขนส่งเธอ ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุข จูงแขนเท่ๆไปแบบ
มันขึ้นมากวกมือเอาซื่อๆ
แม่นา งสิ
มันขึ้นมากวักมือเอาซื่อๆเนี่ยเอา โอ้มันจะได้ความสวยวันน่ะ ไม่มันจะได้ความสวย
เป็นกำลังใจกันแล้วกันครับ
ว้า
คือแห่ของเราไปของ
เขาเสิร์ชสิงโตเขาว่าไม่เป็นโดนในพ่อสิงโต
มันมามีสิงโต
เออ
มีแต่ลิงโต
เปลี่ยนถ้ามันก็มวนแต่จะได้รถแห่เพื่อเรียนสอดแก้ได้หมดเลย
มีเงินมีทองมีแมวไปทาง
เอาขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับมาจะได้อบอุ่นเชื่อนั่นเลยครับพี่น้องครับผม
เนี่ยเปิดหันเขามาหาเฮา บ่รู้จักว่าผู้ใดอยู่รถแห่คันนั้นพี่น้อง
เป็นงานบุญบังไฟเนาะ นะครับวันนี้กราบนมัสการไปเลี้ยงพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับพระภิกษุสงฆ์สักครู่นะครับดีใจครับมือ
นี่หันไปทางนี้ น้ำหาท้องแหล่บ่พอพี่น้องอยู่แก่ทางใด
นะครับ มารอบที่สามรอบที่สี่แล้ว
เปลี่ยนสุดแล้วนี่
จำได้ครับรอบล่าสุด นะครับเรียนฮอดตีสี่เอาไปคุยกันหลังห้างไหม อ่ะฉันก็เอาไปคุยกันหลังห้าง โอ้ยบอกอยู่บอกสวนหนาสวนหลังกันโอ้ย
อย่าผิดกันอย่าผิดกัน
ไปคุยกันหลังห้าง เออโอ้ยสายไฟเลย เออหาไป
พอก็ลูกผู้ใดหยอกกันดีดีพี่น้อง
เอามาจะได้อบอุ่นเช่นนั้นครับพี่น้องครับแต่สิ่งที่ชวนพี่น้องร่วมทำบุญจากภาควัดนำเอาพระเอกน้อยนะครับลงไปหาพี่หาน้อง เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเข้าวัดถวายวัดคือเก่าเหมือนเดิม นะครับ พระเอกน้อยแจ้งปลาลูกคอกปลาซิวเอาเออปลามูนั่นลงไปหาพี่หาน้องเอาผู้ใดติดตามทางยูทูบนะครับ เออมันมีศิลปินเฮานะครับนางเอกบัวเสด็จออมแอมอุ๋งอิง นะครับรอบพี่รอบน้องแล้ว นะครับวันนี้อยู่ด้วยกันจนสอดแจ้งน้องพี่น้องเนาะ รอบที่แล้วอยู่ด้วยกันตีสี่ได้พอเดินทางไกล
มารอบที่สาม
รอบที่แล้วนี่ฮอดตีสี่เพราะว่าเดินทางห้าร้อย
รอบที่สามเลยพี่น้อง
หกกิโลเมตร ห้าร้อยกิโลเมตรโชคดีไปพ่ออุ้งอิงพอดีครับ เดินทางจากนี้ไปห้าร้อยกิโลเมตร ไปศรีสะเกษแล้วค่ำคืนนั้นไปเจออุ้งอิงก็เลยเป็นที่มานะครับเอามือนี้ครับร่วมทำบุญกับทางวัดกันแล้วกันครับเอาลงไปหาพี่หาน้องอีกสักมือก็ได้เออเชิญชวนพี่น้องร่วมทำบุญพ้นรักสสวอาจารย์
เขาเอิ้นว่าร้องเพลงการกุศลร้องเพลงไปน้ำฟังเพลงไปน้ำทำบุญร่วมชาติ
หน้าโจแล้วสิลงข้างล่างพี่น้องครับ
ได้บ่ล่ะตุ๊กตาไหม
ฟังร่วมมีแห้ง
เพลงเก่านั่นละเพลงเก่านั่นละ
บ่ได้บ่ได้บ่ต้องไปบอก ได้ไหม เอายางไปเรื่อยๆห้องยางไปยางไปยางไปรอบนี้
อ่ะ
ร้องเพลงเพื่อการกุศลครับ
คลิปนี้ไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวสิติดลิขสิทธิ์เพิ่นครับไปพอกันไม่คลิปหน้าครับคลิปนี้
เออลงไปหาพี่หาน้อง ป่าห้องยางช้าๆเลยเด้อเอา
สำบายดีพี่น้อง
ร้องเพลงเพื่อการกุศลครับเอายางเล่นนะ